สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของช่อง me ซะป๊ะนะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เรามาในยามค่ำคืนนะครับเนาะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ แล้วก็ ประกอบด้วยกลางคืนนี่มันก็มีเสียงหลิดลิงเลไลเนาะในชนบทนี่ก็เสียงรถเสียงอะไรอย่างก็เงียบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ดึกพอสมควรประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาเพื่อจะมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญนะครับ จาก คำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่เนาะ เราก็จะมาพบกันนี้ครับมาพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เวลา 6 โมงเย็นนะครับพอดีผมจะขึ้นไปแม่ฮ่องสอนนะครับเนาะ ก็เลยว่าก็เดี๋ยวถ้าสมมติขึ้นไปบนปุ้นเฮามาฮู้ว่าเราจะได้ทำคลิปหรือไม่ก็เลย มาทำคลิปฝากคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับเพื่อจะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะจะได้หายคิดถึงกันนะครับผม ในหมู่บ้านของ me ซะป๊ะนี่นะครับก็ตั้งมาหลายสิบปีแล้วนะครับเนาะ ตอนแรกเริ่มเดิมทีคนเฒ่าคนแก่พวกเราให้ฟังนะครับ มันก็จะมีแค่บากี่หลังคาเรือนครับ10หลังคาเรือนนี่ ใหม่ๆนี่บ่ถึง10หลังคาเรือนด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ก็100กว่าหลังคาแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นยังไม่มีไฟฟ้านะครับเป็นหมู่บ้านตั้งใหม่เนาะไฟฟ้ายังมาเข้ามาแต่ ประสบการณ์เรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมจะเล่าเท่าที่ได้รับทราบจาก คนเฒ่าคนแก่ที่เล่าให้ฟังนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนนี่ผีดุมากๆเลยนะครับที่เพราะมันเป็นหมู่บ้านใหม่เนาะแล้วก็ มันความเจริญอะไรอย่างก็บ่มีหนทางก็ยังเป็นลูกรังนะครับเป็นลูกรังแดงๆนะ แล้วก็ ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะน้ำประปายังบ่มีอยู่กับป่ากับอย่างเงี้ย แล้วก็มันยังเป็นป่าทึบนะครับคุณผู้ชมเป็นป่าทึบแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวสัตว์ป่าอะไรอย่างก็ยังพอมีนะครับ เรื่องแรกนี่แม่ผมนะครับเล่าให้ฟังเนาะว่าบริเวณที่ท่านมาอยู่แรกๆเนี่ย ก็คือนี่ตรงนี้เลยนะครับบริเวณที่เป็นบ้านของ me ซะป๊ะปัจจุบันเนี่ยเอาแมวผีมาเดี๋ยวเอาแมวมานั่งอู้ด้วย <laughs> ในหมู่บ้านของ me ซะป๊ะเนี่ยตรงบ้านของ me ซะป๊ะนี่นะครับ แต่ก่อนผมเกิดตรงนี้เลยนะครับเกิดหมายถึงว่าบ้านหลังแรกที่อยู่นะครับอยู่บริเวณเนี้ย ตอนนั้นตอนไปเกิดแต่ไปเกิดที่โรงพยาบาลสวนดอกเนาะ แต่บ้านอยู่ตรงนี้แม่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนไฟฟ้าก็บ่มีเนาะจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซอะครับ แล้วก็ ต้องซื้อไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยทีละ2 บาทนะครับซื้อน้ำมันก๊าซเนี่ยเพื่อเอามาจุดกลางคืนเนี่ย แล้วก็ชนบทแต่ก่อนมันก็บ่มีหยังเนาะทีวีก็บ่มีวิทยุอะไรอย่างก็บ่มีคือแบบอยู่แบบ ยากจนมากๆเลยครับคือเหมือนจะยากจนคือมันยังบ่มีอย่างเข้ามาเนาะมันแล่นแบบ ไฟฟ้าก็บ่มีอะไรอย่างครับ พอนอนกลางคืนครับ ปกติเพิ่นจะนอนเร็วเนาะเพราะมันบ่มีกิจกรรมอย่างละทีวีอย่างก็บ่มีมืดตื้อๆไปไหนก็บ่ได้ละประมาณทุ่มกว่า2 ทุ่มเนี่ยเพิ่นจะนอนแล้วนะครับ ทีนี้เพิ่นเล่าให้ฟังว่า ถนนนี่มันเป็นถนนลูกรังเนาะบนหัวนอนนะครับมันจะมีถนนลูกรัง ตอนนอนปกติใหม่ๆเริ่มแรกเดิมทีนั้นมาเป็นอย่างนะครับ เพราะว่ายังมีสติดีนึงเนาะ พอป้อหลับนะครับพอป้อหลับปุ๊บแต่แม่แกเป็นจะหลับทีหลังเนาะเพราะว่าต้องเลี้ยงดูบุตรก็คือผมตัวนะครับ พอกำลังจะนอนนะครับเคลิ้มๆกำลังจะหลับอ่ะ มันจะมีเสียงเหมือนม้าวิ่งครับคุณผู้ชม ก็ได้ยินเสียงม้าก่อนมันจะแบบ เนี่ยครับประมาณเนี้ย ซึ่งบริเวณนี้มันบ่มีนะครับม้า แล้วก็ประเทศไทยบ่มีม้าป่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังงงว่ามันเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับ ตอนกลางคืนก็ยังมาฮู้แต่ก็มีจิตสังหรณ์ว่าเริ่มกลัวแล้วนะครับคืนแรกยังมาตัวใดเด้อครับ คืนสองคืนสามก็แล้วก็ยังมีเสียงนะครับเสียงเหมือนม้าวิ่งนะกลึกกลึกกลึก เนี่ยนะครับและทีนี้ ไปถามคนเฒ่าคนแก่ก็คือปู่ผมเองนะครับ เปิ้นบอกว่า ชาวบ้านเปิ้นฮ้องว่าผีม้าบ้องครับคำว่าผีม้าบ้องตามความเข้าใจนะครับ ก็น่าจะ ลำตัวส่วนล่างเป็นม้านะครับ แต่ตั้งแต่คอขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเอวคนเนาะแล้วก็ส่วนบนก็จะกลายเป็นคนครึ่งคนครึ่งม้านะครับ นั่นน่ะมันเป็นความเชื่อของทางล้านนานะครับเปิ้นฮ้องว่าผีม้าบ้องก็คือ ครึ่งคนครึ่งม้านั่นเองนะครับ บริเวณนี้เลยนะครับหน้าเนี่ยบนถนนบนหัวนอนผมนี่เลย แล้วก็บางคืนก็จะมีเสียงลากแฉลงนะครับเพราะบริเวณเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นหมู่บ้านตรงนี้ เป็นโรงโม่หินเก่าหรือว่าเป็นแผ่นยางบะตอยอย่างนี้เลยนะครับก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคนจะเป็นจะตายกันมาแค่ไหนเนาะ แม่บอกว่าพอนอนกลางคืนเนี่ยหลอกขนาดครับผีนี่หลอกขนาดเลยครับกลางคืนนะบางทีลากแฉลงที่เป็นเหล็กเนาะ แล้วก็ลากตาม ที่มันเป็นหินลูกรังอะ เสียงแข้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 ง พอเฮาตั้งใจฟังก็หายไป พอเงี่ยหูฟังหายไปพอเริ่มจะเคลิ้มหลับละก็มีเสียงดังเคร่งเคร่งเคร่งนะครับ หลอกขนาดหนักเลยเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็เรื่องต่อมาอันนี้เรื่อง เป็นเรื่องของ แม่ไพหรือว่าแม่ไอ้เปียกนะครับ แกบอกว่า สมัยแต่ก่อนนะครับ เดินทางเข้าไปในสวนอันนี้กลางวันแสกๆเลยนะครับ เดินทางเข้าไปในสวน ซึ่งเป็นป่านะครับเป็นป่าลึก ระยะทางที่จะกว่าจะถึงสวนก็เป็นป่าทึบหมดเลยนะครับ แล้วพอเดินเดินไปเนี่ยครับ แต่ก่อนมันมีมอเตอร์ไซค์เนาะต้องใช้วิธีเดินอย่างเดียวนะครับ พอเดินเดินเดินไปนะครับคุณผู้ชมยังบ่ถึงสวนของตัวเก่าแต่ว่าผ่านสวนของ ลุงคนหนึ่งนะครับเป็นชาวบ้านเหมือนกันชื่อสวนเป็นสวนลุงเบี้ยวนะครับ แล้วก็แกก็ คล้ายๆว่าแลแต่เนาะเห็นตรงเถียงนาเพื่อนห้องอย่างห้างนะห้างสวนนะครับ ห้างสวนเนี่ยแลไปพอโอ้ เห็นคน 4-5 คนนะครับใส่เสื้อเขียวเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ย กำลังก่อไฟทำอาหารกันอยู่นะครับ ในจิตบอกเลยว่าโอ้อันนี้มันเป็นหมู่วัยรุ่นที่เอาอัน เอาหมาเนาะแต่ก่อนเขามีบางกลุ่มที่มันกินหมากันนะครับกินเนื้อหมากันเพิ่นเชื่อว่าเนื้อหมาที่มีสีดำล้วนเนี่ยมันจะทำให้บำรุงกำลังหรือว่าทำให้พยาธิในร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนี่หายไปนะครับ แล้วก็ทีนี้แม่ไอ้เป้ก็คิดว่าต้องเป็นวัยรุ่นเอาหมามาชำแหละแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันก่อไฟตัวแล้วก็เอามาทำในสวนน่ะถ้าเป็นฆ่าหมูฆ่าอย่างธรรมดาเนี่ยต้องทำในหมู่บ้านละอันนี้มาแอบมาทำในสวนเนี่ยจะต้องเป็นถ้าเอาหมามาฆ่าแน่นอน ก็คิดว่าลูกหลานตัวเก่าก็น่าจะมีหั่นตัวเนาะคิดว่าหลานเอ้ยคนรู้จักเนี่ยก็ว่าจะเข้าไปด่านะครับเพราะว่าเอาหมามาฆ่าเนาะ ก็เดินเดินเดินก้มหน้าไปเพื่อจะไปด่าคิดว่าหลานตัวเก่ามีหั่น พอเงยหน้าดูตรงห้างนานะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่า มันมีพายุตรงนั้นสักคนเลยครับ คน 4-5 คนตะเกียที่ใส่เสื้อเหลืองเสื้อแดงตะเกียมันหายไปไหนหมดนะครับ กองไฟที่ก่อไฟลุกบึ้งลุกบึ้งตะเกียหายหมดครับบ่มี กองไฟก็บ่มีคนก็บ่มี พอหูได้แค่ตะอั้นแล้วครับคุณผู้ชมไม้ไผ่นี่ขนลุกทั้งตัวเลยครับขนลุกซู่มาเลย ออกจากบริเวณนั้นโดยเร็วที่สุดนะครับบ่ไปแล้วสวน กลับเลยกลับบ้านเลยหรือว่าอย่างใดเนี่ยเนาะ รายละเอียดหลังจากนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า ไคลแม็กมันอยู่ตรงที่ว่าแกไป เดินไปหาตรงห้างนั้นนะแล้วมันมีคนนี่นะครับมีอีกเรื่องนะครับคุณผู้ชมอันนี้เรื่องที่3ชาวบ้านตะกอนเนี่ยครับอาชีพส่วนใหญ่ก็แล้วก็จะทำไม้สักเนาะเพราะว่า ทางการพวกก็บ่ค่อยเข้มงวดเพราะไม้มันเยอะนะครับตะกอนแล้วก็ ชาวบ้านก็บ่มีรายได้อะไรอย่างครับนอกจากทำไม้ แล้วก็ทำเนี่ยประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะครับทำก็คือใช้เลื่อยมือนะครับบ่มีเครื่องยนต์อะไรอย่างก็ได้วันละแผ่น2แผ่นอย่างเงี้ยครับ พอเลี้ยงชีพไปทำนาก็บ่ได้เพราะว่า ภูมิประเทศมันเป็นดอยเนาะแล้วก็น้ำก็เป็นน้ำห้วย ที่ราบบ่มีสำหรับทำนานะครับ แล้วทีนี้ลุงคนนั้นนะครับชาวบ้าน ก็แบกไม้มาจากออกจากป่ามาถึงเนินนะครับพอจะถึงหมู่บ้านละโพเพละจะค่ำละ มีคนวิ่งสวนขึ้นไปครับวิ่งสวนที่แกเดินลงมานะเห็นเป็นคนเลยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงวิ่งปึ๊ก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 ขึ้นไปนะครับแกก็เข้าใจว่า ป่าไม้คงจะเข้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้คงจะเข้าเนาะแกก็วางไม้แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ได้จัดเหมือนฟังเสียงรอฟังอะไรอย่างก็บ่มีสักอย่าง ก็เลยเดินลงมาที่หมู่บ้านแต่ว่าไม้นี่ยังบ่เอามานะครับไม้สักเนาะ มาถามที่หมู่บ้าน ปรากฏว่ามามีครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อะไรอย่างมามีสักคน แล้วก็คนที่มันวิ่งขึ้นไปนะก็คือใครก็ยังบ่ฮู้สรุปว่า โดนเจอดีเต็มๆเลยนะครับผมนั่นแหละอันนี้คือเรื่องที่3นะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะ สกอนนี่เรื่องผีนี่เด็กๆเวลาผิงไฟหน้าหนาวเนี่ยจะ คะยั้นคะยอหื้อคนแก่นะครับ เล่าเรื่องผีหื้อฟัง ซึ่งความจริงแล้วก็กั๋วนะครับ กั๋วแต่ก็อยากฟังอยู่นะครับ อันนี้ก็เรื่องตี้สามเนาะ เรื่องตี้สี่นะครับ ผมจะเล่าแหมเรื่องนึ่ง เรื่องตี้สี่นี่ลุงทองเนาะ น้าทองนั่นน่ะ น้าทองแก แต่ก่อนมีหมู่บ้าน หมู่บ้านมีประมาณสัก จาวบ้านมาอยู่สักประมาณเกือบประมาณสัก 10 หลังคาเรือนนะครับ ตอนนั้นมาอยู่ใหม่อยู่เนาะ ยังเป๋นป่าหยังอยู่เลยนะครับ พอมาอยู่ใหม่นะครับคุณผู้ชม น้ำท่าอะหยังก็บ่มีเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มี แล้วจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องวิ่งเข้าป่านะครับ คือเอาจอบไปขุดแล้วก็ฝัง หรือว่าใจ๊น้ำอะหยังล้างนี่บ่มีนะครับ ใจ๊ไม้นะครับ ทำความสะอาด <laughs> ไม้แก้งก้นนั่นน่ะ แกก็เข้าป่าไปกลางคืนนะครับ ปวดท้อง เข้าป่าไปแล้วไปนั่งถ่ายนะครับ ริมทาง ทางเดินนะครับ เพราะว่ามันบ่มีคนเดินอะกลางคืนนะครับ ถ่ายตรงไหนก็ได้เนาะ จู่ๆมีเสียงคนเดินเข้ามาครับ เสียงคนเดินเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ พอจะมาถึงตี้แก จุดตี้แกนั่งถ่ายอยู่น่ะ ปรากฏว่าเสียงเดินหายไป แล้วก็คนก็หายไปครับคุณผู้ชม ตอนที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้นะครับ ก็มีเสียงคนเดินมาครับ ด้านขวาของผม ผมพยายามจะบ่หันมองนะครับ เพราะว่ากลัวเสียสมาธิในการเล่าเนาะ แล้วก็พอเล่าจบผมก็หันไปมองครับ พอดีละอ่อนในหมู่บ้าน <laughs> มันเห็นผมนั่งอัดคลิปอยู่ มันก็เลยเดินมาหาครับ แล้วก็แมวไข่มุกก็เดินไปเดินมาตวยนะครับ เนี่ย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ คือแกกำลังนั่งถ่ายอยู่เนี่ย แล้วก็มีเสียงคนเดินเข้ามาหา แล้วมันมืดนะครับคุณผู้ชม มันมืดแต่ว่าเดือนยังพอสลัวๆ มองเห็นได้ เห็นคนเงาตะคุ่มตะคุ่มมา แล้วเสียงกับคนที่เดินมาเนี่ย มันหายไปได้อย่างไรครับ โอ้ แต่ก่อนเรื่องสยองขวัญเยอะมาก ถ้ามาเล่าวันนี้นะครับ เป็นชั่วโมงก็บ่จบคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมก็ทยอยทยอยลง อันนี้มันเป๋นคอนเทนต์ เปิ้นฮ้องว่าซะป๊ะเรื่องเล่านะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสหน้า ผมจะลง เดี๋ยวผมจะขึ้นแม่ฮ่องสอน ถ้าผมลงมาเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปต่อเรื่อยๆนะครับ พบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผม เวลา 6 โมงเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวถ้าผมไปสืบเสาะเรื่องราวจากคนเฒ่าคนแก่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สวัสดีครับ